ถั่ว นะครับถั่วที่ปลูกไว้ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับเริ่มเริ่มโตแล้ว ต้องการ ต้องการ ยังก็ห้าน ต้องการที่จะ โอ้ยเจ้าสิวางได้ดีต้องการ ห้านมัน มองมันที่ ใหญ่ต่อไปข้างหน้าว่ามันที่อาศัยอย่างเพราะว่ามัน เป็นพืช แบบ ต้องอาศัยผู้อื่น ขันบ่มีนะอาศัยขึ้นไปก็เลื่อยไปน้ำขี้ดิน นะครับ ตอนนี้ก็ ต้องการละเริ่มละ ต้องมาจัดการ เฮ็ดข้างเออเฮ็ดข้างเฮ็ดข้างเฮ็ดข้างให้มัน ครับคุณ ผู้เจ้าของเพิ่น กำลังนั่งดำเนินการที่สิ เฮ็ด เฮ็ดข้างให้มันครับ ซุมือก็สะดวกขึ้นแน่ เอามีวิธีคิดแบบใหม่โดยเอาดางนี่เอาผ้าดางมาให้มันไปน้ำผ้าดาง สมัยแตะกอนเนาะครับ ผุดแล้วไม้เทิงเขาผุดแล้วไปตัดมา เออแต่พอแต่แม่ตั้งแต่ หลายปีมาแล้ว แต่ซุมือมันสะดวกขึ้น ครับก็เอาผ้าดางมานี่เอาตะข่ายตะข่ายมา อืม แล้วก็ปักหลักไว้อย่างนั้นเราผมก็บ่เคยเฮ็ด เดี๋ยวคอยทำเบิ่งต่อไปครับว่า เฮ็ดแล้วมันสิเป็นจั่งใด เบิ่งแต่เพิ่นปักหลักไว้ ช่วง สี่มาหามือแม่นี่อาทิตย์นี้ ต้องหาอุปกรณ์ ก็คือหาตัดไม้ นี่ได้ไม้ไผ่มาแล้ว ก็จะมาเฮ็ด ให้ มันเลื่อยขึ้นไปให้ทั่วเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็มี อยู่สามแปลงยาวๆคือกัน สามแปลงบักยาวบักใหญ่พุ่นล่ะสากเฮ็ดน้ำเพิ่น สำหรับมื้อนี้ก็คือสิอัปเดตไปเท่านี้ก่อนครับเพราะว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วเฮ็ดข้างเฮ็ดหยังบ่ทันแล้วเดี๋ยวให้ เฮ็ดแล้วซะก่อน ก็จังสิมา อัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดข้างแนวใดนี่เอาตะข่ายเฮ็ดนี่ นี่แหละอาศัยเชือก เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมากไหม
ธรรมดา
ธรรมดา โอ
เฮ็ดเวียกก็ต้องเมื่อย
้ ลงมาเป็นกำลังใจให้นี่ไม่ไม่เชื่นฉ่ำขึ้นเลยเหรอ มันต้องเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับ การทำงานก็คือการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง ในเฮ็ดงานเนี่ยออกกำลังกายมันได้ประโยชน์นำ อืมก็คือได้ผลผลิตได้ เฮ็ดหยังก็ได้นั่นละ แล้วร่างกายก็แข็งแรง โอ้นครับบ้านหน้าถาวร เพิ่นใส่ ต้นนี้ยังว่าเขาเอิ้น ต้นอะไรนะแดงๆซากุระ
ซากุระ
เนี่ยมองเอาซ้ำนี่กับพ่ออันต่อเห็นซ้ำนี่ แดงๆคือซากุระ เนี่ยเพิ่ง ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ เอาไปปักไปฝังให้ดูสวยงาม ซากุระบ้านนาถาวร ครับ เดี๋ยวมีเวลาสิไปถ่าย ให้เบิ่งครับ ไปอยู่ทางอื่นทางไกลอันนี้เฮ็ดไกลๆไปก่อน สู้ต่อนะครับเดี๋ยวจะ กลับไป ดูลูกหลานอยู่ที่บ้านว่าทำอะไรบ้าง
ให้ลูกหลานดู
<laughs> ไม่เจ้าของซ่องเว่าเจ้าน้อยได้ไหมล่ะ ฝากพี่ฝากน้องตัว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะตำบักทั่วสู้กินนะคะเด้อ
เต็มจอเลยพี่น้องเอ้ยมือลือเลย นี่เออเอา
เดี๋ยวสิตำบักทั่วสู้กินเด้อค่ะ
เพิ่นอุดมสมบูรณ์ตัวครับ เจ้าของซ่อง เพิ่นอุดมสมบูรณ์คืออย่างนี้
ผู้ใหญ่ผู้โตแล้วค่ะ
<laughs>